หลังๆมาแฟนแมนยูหลายคนเขาก็ทำกันแบบนี้ละ <coughs> เพราะว่านะมันทรมานหัวจิตหัวใจเปล่าๆเออ
อืมมันจะเป็นข่าวดีใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็หวังว่าจะอย่างนั้นละกันนะอ่ะ
เออ
ครับ
ทีนี้เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ความวุ่นวายมันก็ต่อเนื่องนะเพราะว่า
ค่ะ
มันก็มี คือเฉพาะคุมทีมในสนามหรือว่าการจัดการการซ้อมก็เหนื่อยอยู่แล้วล่าสุดไปเจอข่าวเรื่องที่ว่า เป็นข่าวไม่ดีอะที่ว่าเอริกเทนฮากสูญเสียห้องแต่งตัวคุมห้องแต่งตัวไม่อยู่ทีนี้ข่าวต่อมาความเคลื่อนไหวทางฝั่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยู่เฉยเลยนะครับก็คือ
ครับ
สั่งแบนสื่อ4เจ้าเลยนะครับที่มีข่าวด้านลบด้านนี้ออกไป หนึ่งในนั้นเป็น Manchester Evening News ด้วยนะคือเป็นสื่อดังประจำเมืองแมนเชสเตอร์เลยอะนะครับก็ไม่ให้เข้าร่วมงานแถลงข่าวของเอริกเทนฮากนะในเกมเนี้ยนะครับเกมที่จะเจอกับเชลซีนี่แหละนอกจาก Manchester Evening News นะครับก็ยังมี Sky Sports มี The Mirror แล้วก็ ESPN ดูแต่ละเจ้านี่เจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นักข่าวที่ประจำอยู่กับสื่อทั้ง4เจ้าเนี่ยนะฮะManchester Evening News เนี่ยก็คือ Samuel Luckhurst นะครับ Sky Sport นี่คือคาเวโซโค
เออ
The Mirror ก็เป็นเดวิดแมคดอนเนลขออภัยนะครับแล้วก็ของ ESPN ก็เป็นล็อบดอสัน
อือหืออย่างซ a ม u ลรักเคิร์ตเนี่ยแฟนๆปีศาจแดงตามข่าวเขาอยู่เยอะนะเพราะเขาคือ
ตามใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
Manchester Evening News เลยไง เออแล้วก็แบบอ้าวแบนเฉยพี่เชื่อว่ายิ่งแบนเนี่ยยิ่งเป็นการเหมือนแบบไปสุ่มไฟนะ
นะ ก็เนี่ยก็เป็นคำสั่งของทางแอนดรูว์วอร์ดนะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง ก็ สโมสรออกแถลงการณ์นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอยืนยันว่าสโมสรได้ดำเนินการกับองค์กรสื่อหลายแห่งไม่ใช่เป็นเพราะการเผยแพร่เรื่องราวที่สโมสรไม่ถูกใจนะแต่ว่ามาจากการทำโดยไม่ได้ติดต่อสโมสรก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ เพื่อให้โอกาสเราได้แสดงความคิดเห็นได้คัดค้านหรือปรับเนื้อหาให้มันถูกต้องที่สุด เราเชื่อว่า
หรือว่า
เราเชื่อว่านี่เป็นหลักการสำคัญในการปกป้องสโมสร
ถูกถูก
แล้วก็หวังว่าจะเป็นการนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ในแนวทางการทำงานร่วมกัน
อืม
อืม
ประมาณว่ามาทางหลังบ้านน่ะแล้วก็ไม่ผ่านสโมสร
อืม แต่ปกติเวลาเอาจริงๆนักข่าวเวลานำเสนอข่าวอะทุกข่าวที่จะลงจะต้องถามสโมสรก่อนเหรอ
ปกติเขาก็ถามแหล่งข่าวอะนะแล้วก็
ใช่ไหมล่ะ
คือถ้าถามสโมสรก่อนเนี่ยนะมันก็ไม่มีเนื้อหาที่มัน exclusive
อืม
เออ
มันก็จะไม่มีเนื้อหาที่เขาเรียกเป็นข่าวเจาะที่ขุดคุ้ยมานะ
อาเช่นอาอย่างสมมติตลาดซื้อขายอ่ะมันก็ต้องไปหามาจะให้รอสโมสร official แล้วนำเสนอข่าวไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะ
ถูกไหม ใช่ อืมนะฮะ
ถูกไหมล่ะ
ก็เนี่ย
ดังนั้นอ่ะเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะสื่อเอาก็จริงแล้วเนี่ย
สื่ อเขาก็เลยตอบโต้ไงว่าเอ้ยคุณมาแบนนักข่าวในสังกัดของผมเนี่ยนะไม่ให้เข้า
อืม
ไม่ให้เข้าไปทำงานในสโมสรคุณเนี่ยนะพวกเขาไม่ได้กินเงินเดือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแล้วก็เขาทำหน้าที่ของสื่อ
ค่ะ
อืม
นะครับ ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับขยับตัวก่อนสำนักข่าวอื่นเลยนะ ก็แถลงการออกมาเช่นเดียวกันนะครับ โดยบรรณาธิการนะครับคุณซาร่าเลสเตอร์บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสถาบันของชาวเมืองแมนเชสเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะรายงานข่าวแล้วก็พวกนักข่าวก็ไม่ได้รับเงินเดือนจากสโมสรนะงานของเราคือการรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้อ่านของเราแล้วก็มันรวมถึงสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ของเราเช่นเดียวกัน
อืม
เราไม่ได้พิมพ์สิ่งต่างๆแบบง่ายๆนะเหมือนกับว่าหรือว่ามักง่าย
ค่ะ อืม
ข่าวทุกชิ้นของเราเนี่ยได้รับจากแหล่งข่าวมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรามีความรับผิดชอบต่อผู้อ่าน
อืม
มันเป็นความน่าเชื่อถือขององค์กรน่ะ งานแถลงข่าวเนี่ยเป็นสถานที่ที่นักข่าวของเราจะมีโอกาสได้สอบถามถึงเรื่องราวต่างๆแทนแฟนบอลแล้วก็มารายงาน
อืม เหมือนเป็นกระบอกเสียง
ใช่นะครับแล้วเราเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเพราะนั้น บทบาทของเราเนี่ยคือเพื่อนที่มีความห่วงใยกันนะคือไม่ใช่ประสงค์ร้ายนะ แต่ถึงว่าสโมสรก็อาจจะ มองอีกแบบนึงอ่ะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีด้วยแล้วข่าวเนี่ย เทนฮากเขาก็ยืนยันว่าเฮ้ย มันไม่จริงคือมันเป็นข่าวมั่วในตัวเอริกเทนฮากเขาก็ออกมาพูดก็แน่นอนแหละเทนฮากคงไม่ได้ออกมายอมรับนะว่า
อ่ะถูกต้อง
มีปัญหาครับผมคุมห้องแต่งตัวไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมไหมคือเทนฮากก็บอกว่า นักข่าวเนี่ยพวกนักข่าวควรจะแจ้งกับเราก่อนนะไม่ แล้วก็ไม่พิมพ์เรื่องราวอะไรต่างๆที่มันลับหลังแล้วเป็นเรื่องราวที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
อืม
ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กังวลในการรายงานของสื่อนะมีนักเตะในทีม ไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีนักเตะที่ได้เล่นน้อยได้เล่นเยอะได้ลงเล่นไม่ได้ลงเล่นมีคนที่ไม่ happy มันมีทุกทีมมันไม่ใช่แค่สโมสรแมนเชสเตอร์แต่มันเป็นเรื่องปกติของการทำทีมฟุตบอลนะ
ค่ะ
ครับ
บางสถานการณ์ต้องเป็นแบบนั้นนักเตะต้องรอโอกาสของตัวเองมันมีเหตุผลเยอะแยะที่คุณจะไม่ได้ลง ใช่ไหม ทีนี้โอเคที่เหลือเขาก็จะพูดถึงเรื่องของแนวทางอะไรของเขาแล้วแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องว่าข่าวนี้มัน ยังไงอะด่วนสรุปไปเองหรือเปล่า
อืม
คือคุณได้มาถาม หรือว่านำเสนอในอีกแง่หนึ่งหรือเปล่า
อืม
ถามผมหรือเปล่าว่า
ว่ามันจริงไหมตามแหล่งข่าวที่คุณได้มา
ในขณะที่เอริกเทนฮากพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงมีไหมไม่มี
เออเออ
อืม
อย่างเงี้ยก็คืออาจจะถามในมุมของเทนฮากเขาก็มีสิทธิ์มองได้แล้วก็มันเป็นผลลบในการทำงานของเขาอ่ะ
ใช่แล้วยิ่งกระแสทีมตอนนี้มันไม่ค่อยดีด้วยอ่ะ
ครับ อืม
พอเจอแบบนี้มันเลยยิ่งไปใหญ่เลย
แต่จริงๆเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะ
บ่อย บ่อยครั้งนะ
บ่อยครั้งเพราะนักข่าวก็คงแบบถ้าไปถามก็
เออ คือนักข่าวแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีแหล่งข่าวแบบที่เป็นเขาเรียกว่า
ลง
Exclusive
เป็นสาระของเขาแหละอยู่ภายในทีม
อืม
เผอิญว่าแหล่งข่าวเนี่ยมันเปิดเผยไม่ได้ด้วยดิ
เออ ใช่
ถ้าเกิดว่าไปคุยลับหลังได้ไหมว่าแหล่งข่าวเนี่ยคุณได้จากใครก็ไม่ได้อีกอ่ะ
อืม
อืมมันก็จะเสียแหล่งข่าวไง
ใช่ไหม เสียแหล่งข่าวอีกไม่ได้อีกนะ
อืม
มันก็เหมือนปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะต่อ
ใช่นะฮะ
จะบอกว่านักข่าวทำงานของตัวเองก็ มันก็ใช่นะแต่ว่าถ้านำเสนอแบบนี้คุณต้องมีถ้าให้ถูกต้องนะ
มันต้องกลม
มันต้องคือเสนอว่าสูญเสียห้องแต่งตัวถูกไหมต้องมี
มันต้องสัมภาษณ์เทนฮากด้วยไง
ต้องสัมภาษณ์เทนฮากด้วยถูกปะ
เออ
แล้วมาลงประกอบกัน
มันจะได้ครบทุกมิติ
ถูกอ่ะถ้ามุมนี้มันก็ถูกต้องใช่ไหมแต่ว่าไปห้ามเขาเข้างานแถลงข่าวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะแบบ
เออนะฮะ ครับ
มันก็หนักเหมือนกันนะรุนแรงเหมือนกันนะ
มันก็รุนแรงเกินไปนะ เออนะฮะ
อ่ะ
อ่ะมาจากเปลี่ยน
ก็ขอให้สงบเร็วๆ
<laughs> พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา